สวัสดียามบ่ายจ้าทุกคนค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บค่ะ วันนี้ป้าจุ๊บออกมานั่งอยู่ข้างนอก ตอนนี้เวลาบ่ายโมงห้าสิบค่ะ ฝนไม่ตกค่ะทุกคนร้อนเหมือนเดิม ร้อนเหมือนเดิมค่ะ ยิ่งคนทำงานอย่างป้าจุ๊บเนาะ ทำงานอยู่ตลอดเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยค่ะทุกคน บางทีก็เกิด อาการเหมือนแบบ บางทีเราก็คิดว่าเราจะเป็น heat stroke หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ถึงแม้ว่าป้าจุ๊บจะไม่ได้ตากแดดนะ อยู่ในร่มแต่มันก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนเพราะว่า เรา ทำงานเยอะ ทำงานเยอะแบบต่อเนื่องกันอยู่ตลอดเนาะไม่ค่อยได้พักน่ะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์อะป้าจุ๊บงานเยอะค่ะทุกคน เหมือนทุกคนเห็นแหละเช้ามาก็คำคอนเทนต์รีดผ้าให้ดูก็มี โอ้เป็นอะไรที่ตลกเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงในชีวิตของป้าจุ๊บค่ะทุกคน เอาละเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาพูดคุยเรื่อง เกี่ยวกับคนไข้ให้ฟังต่อนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยป้าจุ๊บพูดยังไม่จบค่ะ อ่าเกี่ยวกับอารมณ์ ด้วยเนาะหมายถึงว่าคนไข้ที่เป็นอ่า อัลไซเมอร์เนาะ ก็อัลไซเมอร์นี่ก็จะเป็นสวนั่นแหละจ้าสวนั่นแหละส่วนมาก เข้าสู่ เลขห้าเลขหกเนี่ย อาการ หลงหลงลืมลืมเนี่ยก็จะเริ่ม เริ่มจะมีกันทุกคนแล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ใครจะเป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นเองค่ะทุกคน ป้าจุ๊บก็ มีนะคะ ทุกคนมีเหมือนกันแหละ ไม่ได้มีแต่คนอื่นป้าจุ๊บก็หลงหลงลืมลืมแล้ว อายุก็ห้าสิบกว่าแล้ว ห้าสิบสี่เต็มย่างห้าสิบห้าแล้วค่ะทุกคนมีแล้วค่ะทุกคนไม่อยากจะบอกเลย แต่ว่ามัน มันห้ามไม่ได้แหละ อายุเรามันเดินไปทุกวันทุกวันเนาะตามวันเวลาค่ะเราอันนี้เราต้องทำใจเนาะทำใจค่ะว่า สังขารเรามัน สังขาร มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ปล่อยไปตามกาลเวลาค่ะป้าจุ๊บไม่คิดมากแล้ว ถ้าคิดมากเราก็จะพานเครียดเปล่าๆค่ะ ทุกคนทำอารมณ์ที่ ทำอารมณ์ให้มันเบิกบานแจ่มใสไปในทุกๆวันดีกว่า ดีกว่าเราจะมานั่งเครียด กับสิ่งโน้นสิ่งนี้ เราอย่าไปคิดล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะตามมา ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอค่ะทุกคน อย่างป้าจุ๊บเนี่ย ทำงานก็ เต็มที่ก็งาน จะผิดจะอะไรยังไงก็ ค่อยเคลียร์กันทีหลัง ไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะค่อยเคลียร์กันทีหลัง เจ้านายที่เขาดูแลเราจ้างเราเขาก็ไม่ใช่คนใจร้าย ใจไม้ไส้ละกรรม อะไรเขาก็คุยกันได้เปิดอกคุยกันนะมัน มันย่อมจะดีกว่าเราอมพนำเนาะทุกคนว่าไหมคะ นอกเรื่องพูดนอกเรื่องแล้วค่ะทุกคน อันเนี้ยเดี๋ยวจะพูดต่อจากเมื่อวานนะคะที่บอกว่า คนไข้ ก็โมโหเป็น งอแงเป็นงอแงเป็นอันนี้ป้าจุ๊บเจอประจำค่ะก็ดูจากคุณยายนี่แหละแต่ว่าคุณยายเขาเป็นคนอารมณ์ โมโหของเขาเนี่ยน่ารักนะทุกคน เขาไม่พูดเขาก็จะแสดงออกทาง กายเนาะ ทางสีหน้า นิ้วมือนิ้วไม้เขาเนี่ยเขาก็จะ อย่างอย่างไม่ไม่อยากให้เราอยู่ใกล้เนี่ยเขาไม่พูดเขาก็จะใช้มือของเขาเนี่ยทำเหมือนคล้ายๆเราโบกพัดน่ะทุกคนรู้จักไหมคะ พัดมือน่ะ ที่เป็น พัดมือเราน่ะเขาจะทำให้แบบ แบบแบบยังไงล่ะเดี๋ยวนะป้าจุ๊บทำให้ดูนะเดี๋ยวนะคะ จะเป็นแบบอ่า แบบเนี้ย <laughs> ให้เราให้เราเอามือไปอย่างเงี้ยค่ะ คือคืออารมณ์เขาไม่ ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะคะทุกคนสำหรับคนที่ที่เป็นอัลไซเมอร์นะเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจ แล้วก็ใจเย็นๆที่จะทำงานกับ คนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะการพูดการจาของเราเนี่ยก็จะต้องไพเราะอ่อนหวานอยู่เสมอเราจะไป ใช้เสียงดังคุยกับเขาก็ ไม่ได้นะทุกคน พูดถึงว่า มันก็ได้แหละแต่ว่าจะบ่อยๆไม่ได้นะเพราะว่าเขาเขาเป็นแบบนี้อารมณ์ของคนที่เป็นอาการแบบนี้มันไม่คงที่ มันไม่คงที่เนาะ เราจะต้องรู้จังหวะด้วยแหละจ้าว่า เขาเป็นยังไงแบบไหนการพูดการจาของเราเนี่ย จะต้องนุ่มนวลอ่อนหวานคือเราพูดหวานๆไพเราะเพราะพริ้งเนี่ยมันก็น่าฟังกว่าที่เราจะไปพูดจากระโชกโฮกฮากใช่ไหมล่ะทุกคน มันก็น่าฟังกว่าพอคนไข้เขาได้ยินเราพูดอย่างนี้ เออเขาก็จะอ่อนลงค่ะ อารมณ์ของเขาที่กำลังพุ่งพล่านอยู่หรือว่ากำลังโมโหเราเนี่ยมันก็จะเบาลง อันเนี้ยป้าจุ๊บสังเกตจากคุณยายค่ะ แม้กระทั่งคนอื่นๆแหละจ้าป้าจุ๊บสังเกตดูอยู่ ทุกคนก็ย่อมได้ยินคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานแหละจ้า ตามธรรมชาติแล้วอ่ะไม่มีใครอยากจะได้ยินเสียงพูดจาแบบ ไม่ดี หรือว่าฟังแล้วมันขัดหูเนาะ อันนี้ป้าจุ๊บคิดเองนะ แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนาะทุกคนถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับคนไข้กับตัวเราเองด้วยจ้ะกับคนไข้กับตัวเราเองด้วย การทำงานด้วยกันมันก็จะไหลลื่นมันไม่ติดขัดค่ะทุกคน ผลงานที่เราทำออกมามันก็จะดีเนาะคนไข้อารมณ์ดี อาการของเขาก็จะดีวันดีคืนเผลอๆอาจจะหายได้นะทุกคน มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหายได้ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้สม่ำเสมอเนาะเอาละเดี๋ยวขอจบก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าจุ๊บขอไปนั่งในห้องแอร์สักหน่อยนึงเดี๋ยวตอนนี้มันร้อนร้อนจ้ะทุกคนเดี๋ยวดูดอกคูณนะคะ ดอกคูณก็ยังบานสะพรั่งอยู่ค่ะทุกคนจนกว่าจะพ้นเดือนนี้แหละจ้ามันถึงจะโรย สีสวยอย่างชอบเลยนะ มันเป็นอ่าไม้ประจำชาติเราเนาะชัยพฤกษ์เนาะแมนบอจ่าทุกคน หรือว่าป้าจุ๊บเว้าผิดเว้าถือกระบอกในเด้อเอาล่ะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่แวบเข้ามาติดตามครับ เข้ามาให้กำลังใจกับป้าจุ๊บตลอด ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ทุกคนเผื่อว่าคนอื่นที่เขาไม่รู้เขาจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้มันเป็นเคสที่ป้าจุ๊บทำอยู่ทุกวันค่ะ บางบางทีอาจจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นเนาะแชร์ได้ค่ะไม่ว่ากัน ขอบพระคุณค่ะที่คอยให้กำลังใจกับป้าจุ๊บอยู่ตลอด สวัสดีค่ะทุกคน รักษาสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ